แป๊บนึง อ่านะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำระบบฟาร์มอัตโนมัตินะฮะ ถ้ามีค้างๆแหลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะเมื่อกี้กำลังรีเซ็ตเครื่องมาใหม่นะฮะว่าจะทำอะไรดีนะ อ่าเดี๋ยวอันดับแรกเราต้องเตรียมเอิ่ม นี่ครับ ดิสอะไรนี่ ดิส ดิสอะไรก็ไม่รู้นะครับ ให้วางไปอย่างนี้ครับหนึ่งสอง ไหนล่ะ สองสามสี่ ห้าเออเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน แบบนี้หน่อยนะครับ เพราะว่า ผมค่อนข้างจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดนะเออ เดี๋ยว เรา นี่ครับแบบนี้ถ้าเครื่อง ตายังไงก็ต้องขออภัยนะ นี่ครับ เราให้ขุดไปแปดบล็อกนะสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด หรือเปล่าวะ อ่านะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ขุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับแปดบล็อกเหมือนกันนะฮะเดี๋ยว มันแหลกๆนะฮะก็ต้องขออภัยด้วย หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดนะอ่าตรงกันเลยนะฮะ ต่อไป ให้ทำการวางน้ำนะฮะนี่ วางมาแบบนี้เลย นี่ฮะ แล้วคุณก็จะได้แบบนี้นะครับ รูปร่างหน้าตานะฮะอ่าแล้วก็ เอาจอบ ขุดขุดไปอย่างนี้ก็เหมือนคนปลูกธรรมดาหวังว่าก็คงจะทำเป็นกันนะครับทำแบบนี้ ก็ง่ายๆกันนะฮะสำหรับคนทำไม่เป็นก็ ดูคลิปอื่นๆก็มีนะครับบอกว่า สอนทำฟาร์มทำสวนก็แล้วแต่คนที่ชอบนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะ เดี๋ยวเรา ทำการนี่ครับ เอิ่มวางบล็อกนะฮะ เพื่อความสวยงามนะครับปกปิดน้ำนะฮะ วางมาอย่างนี้เลย นี่ฮะ วางวาง วางวางวาง วางวาง อ่าอ่า ไปวางกั้นน้ำไว้แล้วน้ำมันจะไหลมาเลย อ่ะ ต่อไปก็ทำการขุดตรงนี้นะฮะ หนึ่ง อ้าทำไมมันแหลกจังวะ เฮ้ย ช่วงนี้ แปลกๆว่ะ รีเซ็ตเครื่องก็ไม่ได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะฮะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็กั้นไว้นะครับ กั้นน้ำไว้ ไม่ให้มันไหลมากระทบกันนะฮะ แล้วก็วางน้ำไปอย่างนี้นะฮะ อ่า เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมนะฮะ เราก็ขุดไปอีกนะฮะ ขุดปุ๊บ ให้ลึกถึงแกนโลกเลยนะฮะ ประมาณสามช่องนะฮะ ก็ขุดมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ขุดมาอีกนะ แล้วก็ขุดขึ้นเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงวางรางรถไฟนะฮะ นี่ เยี่ยมแจ๋วไปเลยไหมล่ะ แล้วก็วางรางรถไฟกับนี้ รางรถไฟแล้วก็รางรถไฟตัวนี้มันจะใช้คู่กับตัวไฟตัวนี้นะฮะ นี่ครับ รี อะไร รี รีสโตน รี รี อะไร โอ้ รีดิสโตน อะไร รีลิสโตน อะไรก็ช่างมันเถอะนะฮะ ก็ทำกันไปดีกว่านะ วางไปแบบนี้นะฮะ วาง วาง แล้วก็ทางเลี้ยวนะครับ ทำทางเลี้ยวแบบเทพๆหน่อยฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมก็จะใช้เป็นรางตรงนี้ดีกว่าฮะ แล้วก็ขุดอีกอันหนึ่งนะ เพื่อความสวยงามนะ แล้วก็วางบล็อกตัวไหนก็ได้นะฮะ ขอให้วางรางรถไฟได้นะ อ่า แล้วเราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ให้เรากดติ๊กไปอย่างเงี้ย ติ๊กไปปุ๊บ เพื่อให้รางรถไฟมันติดแสงนั่นไงนะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ การใส่ตรงนี้นะ ไหนล่ะ นี่ฮะ ฮอฟ ฮอฟเลอร์อะไร นี่ครับ ให้กดวางไว้เลยนะ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ อ่า ก็ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแล้วนะฮะ ก็รีบทำกันดีกว่านะฮะ ก็ให้วางไปแบบนี้นะ ไหนล่ะ เอิม เอาบล็อกตัวไหนก็ได้นะฮะ เอาให้เอาทำการ เอาขึ้นมาอย่างนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะ อ่า ไม่ใช่ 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 ก็ประมาณนี้นะ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะ นี่ครับ เราจะเอาเป็นประมาณนี้แล้วก็เราให้เราเอาเอิ่ม เขาเรียกว่าหีบสมบัตินะครับ หรือที่เก็บของของเรานั่นเองนะ เราให้เอาเป็นแครสนะครับ ไม่ใช่เทอะไรนี่ เอาเป็นแครสธรรมดานะ แล้วก็ตัวเดิมนะครับ เอาตัวเดิมนะครับ แฮปเปอร์ แฮปเปอร์ แฮปปี้ อะไร ไม่รู้ของมันนะ โอ้ย ทำไมมันแหลกจังวะ ถ้ามันแหลกมากก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผมว่าผมอัดคลิปผิดระบบแล้ว <laughs> ผมอัดคลิปผิดระบบมา คือ ตั้งค่าผิดนะฮะ ไม่ใช่อย่าคิดไปอย่างอื่นนะ ผิดระบบไม่ใช่ละ คือแบบตั้งค่าผิดเฉยๆนะฮะ ก็เท่านี้นะ คือเวลาเราจะวางเอิ่มอะไรนี่ สมมติว่าเราวางอย่างนี้ วางไม่ได้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำการกดชิปนี่ครับ นี่ กดชิปนะครับ ตรงมุมเราบังคับนี่ครับ สีเป็นแผ่นซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงนี่ แล้วมันจะย่ำตรงกลางนะ กดย่ำตรงกลาง นี่ครับ กดไปนะ กดไปนะ กดชิปนี่ไงนะ นี่ครับ กดไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กั้นรถไฟนะฮะ เราก็จะเอาขึ้นสูงมากว่าบล็อก พวกนี้อีกนะครับ เพราะว่ามันจะได้เด้งไปเด้งมา เด้งกลับเด้งมา อ่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมนะฮะ ทุบทิ้ง โอ้โอ้ โอ้โห พังหมดเลยสัตว์ ไม่ใช่ ดูนะฮะ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้เราทำการเออวางรางตรงนี้นะ แล้วก็เอาตรงนี้เป็นตรงนี้ วางมาเลยนะฮะ ให้เรากดชิปด้วยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็เอิ่ม ให้วางบล็อกไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่นะ แล้วก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามเลย สวยงามเลยนะ นี่ตกแต่งเลยนะ แล้วแต่คนจะตกแต่งกันยังไงนะฮะ ตกแต่งไปนะฮะ ก็แล้วแต่คนจะตกแต่ง ก็อยู่ที่ ใครชอบความสวยความงามนะฮะ ตกแต่งไปนะฮะ แล้วก็ เราทำการวางรถไฟเลยนะฮะ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ เราวางไว้ก่อนนะ เดี๋ยว วางไปปุ๊บนะ ก็ให้มันทำงานนะ เหลือแต่ เรามาเอาตรงนี้นะฮะ นี่ครับ เอาตามผมเลยนะครับ redstone redstone นะ แล้วก็นี่ครับ นี่ไม่ใช่นี่ครับ redstone คอม คอมเบรา ไม่ใช่ โอ้ อ่านผิดก็ช่างมันเถอะนะฮะ ก็ให้เอามา นี่ เรามาใส่ด้านหลังอย่างนี้นะ ปึ๊บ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  ให้ครบอันนะฮะ แล้วก็วาง redstone ท้ายเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเอาเป็น เอิ่ม นี่อ่ะ นี่ก็จะวางเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ แล้วเราก็ ลากลากยาวมาเลยนะ แต่อย่าทำสุดตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้เอิ่ม เอาไว้บล็อกนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ปุ่มกดอย่างนี้นะฮะ นี่ เอาไว้ใส่ปุ่มกดนะฮะ เวลาเรากดปล่อยน้ำออกมานะฮะ ก็นี่ฮะ นี่ครับ ก็สามารถได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่น้ำไปเลยนะ ใส่น้ำลงไปเลย อ้าว แหลกอีก มีแหลกด้วย ก็เราก็ใส่ให้หมดทุกช่องนะครับ อย่าเอาไว้ให้เหลือแม้แต่ช่องช่องเดียวนะฮะ เพราะว่ามันจะเก็บข้าวไม่หมดนะครับ หรือระบบผิดพลาดยังไงนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะ อ่า พอเราใส่ครบแล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการปลูกผักเลยนะครับ ผักที่ผมจะเอาก็คือข้าวนะครับ ผมจะเอาเมล็ดข้าวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เพราะว่าช่วยในการเร่งการเกิดผลผลิตของมันนะ ถามว่าถ้าเรากดไปแล้ว อันนี้น้ำจะหมดไหม ไม่หมดครับ เราสามารถกู้กลับคืนได้นะครับ เรากดไปปุ๊บแล้ว แล้วมันจะปล่อยออกมา แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเก็บไว้ตรงเดิมนะ อ่า เดี๋ยวเราจะวางอันนี้นะ นี่ ใส่ไปเลยนะฮะ นี่ ถึงจะเกิดไปนะ อ่า ก็จะวางแบบนี้ไปนะครับ ถ้าคลิปนี้ยาวก็ก็ขอไปนะ รีเลียวนะ รีเลียวก็ได้นะ ก็ไม่ว่ากันนะ ก็บังคับไม่ได้นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็เป็นคนดูอยู่แล้วนะ ก็บังคับกันไม่ได้นะ อ้าว ค่าอย่างที่เหลือมันเหลืออะไรก็ตกแต่งกันเอาเองนะฮะ เพราะว่าผมไม่มีเวลาเยอะนะครับ ก็จะนอนแล้วนะครับ มันสามทุ่มกว่าแล้วนะครับ อ่ะ เราจะเก็บกดไปอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ มันก็จะไหลมาตรงนี้นะ ไหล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 มานะฮะ ถ้ามันไหลหมดนี่ครับ เราสามารถกู้คืนน้ำได้นะครับ ก็โดยที่การกดไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ครับ น้ำก็จะอยู่เท่าเดิมนะครับ ไม่เชื่อลองดูนะ นี่ฮะ น้ำก็จะอยู่เท่าเดิม นี่มาดูระบบมันเก็บ มันจะเก็บมาไว้ตรงนี้นี่ครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่ครับ นี่ครับ แล้วแต่มันจะเอาไว้ อ่านะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดสับตะไคร้ให้กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีบ๊ายบายทุกคนแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ